พิมพ์รหัส 40 เป็นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4264777
เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้ง
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาสากลค่ะทั่วโลกเขาก็ใช้ภาษานี้ เวลาติดต่อสื่อสารกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็จะได้เปรียบนิดนึงเวลาหางานการทำก็จะง่ายหน่อยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ส่วนใหญ่เป็นงานที่ใช้ภาษาเนี่ยก็จะอัตราเงินเดือนก็จะค่อนข้างสูงด้วยเพราะฉะนั้นในวัยเรียนวัยศึกษาก็อย่าลืมใส่ใจวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะคะไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะก็มีงานวิจัยบอกมาด้วยนะคะบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าเรียนรู้ภาษาอื่นๆนอกเหนือจากภาษาตัวเองเนี่ยนะคะตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะมีส่วนให้สมองเราพัฒนามากยิ่งขึ้นจริงๆด้วยแหละเป็นงานวิจัยของทางลอนดอนเขานะคะเขาก็บอกว่าการที่เราเรียนภาษาอื่นเป็นภาษาที่สองเนี่ยมันจะช่วยพัฒนาสมองในส่วนที่ใช้ประมวลผลไงคล้ายๆกับการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อนะคะก็จะส่งผลให้สมองเนี่ยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตัวมันเองบางอย่างเพราะมีแรงกระตุ้นก็จะทำให้คนคนนั้นมีกลไกในการพัฒนาสมองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งก็จะส่งผลให้อาจจะหัวไวกว่าแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดมีความคิดที่ว่องไวมากกว่าก็ได้ไม่สายเกินไปนะใครอยากจะเรียนรู้ภาษาอื่นเพิ่มเติมอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะภาษาอื่นที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยภาษาจีนบ้างญี่ปุ่นบ้างนะเรียนเอาไว้ไม่เสียหลายหรอกนะคะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าอยู่ด้วยกันต่อที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะ
10 อันดับเพลงเช็คเรตติ้งประจำสัปดาห์นี้
C8 คนแอบรักหนูมิเตอร์
ก็ฉันคือคนแอบรัก ที่ภักดีอยู่เสมอ
เพิ่มคะแนนเพิ่มเรตติ้งให้เพลงที่คุณชอบด้วยการพิมพ์รหัสแล้วส่งมาที่ 426 4